ฮัลโหลสบายดีพี่น้องแล้วผมกันอีกแล้วขนมเอเอแต่สาวตอันนี้ยืนงานเด้อพี่น้องฝักทอนเต็กน้อยหนึ่งเนาะมหาสะพอสะพอนท่ามากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวยีนสะพอนะหนัาไงบาษันหนังตาบ้าง น้ำเปล่าไกี่เทลอะเนาะพี่น่องเทลดประตูีประตูผีเทาซิงสาวัทองเทลาวซิงสาพี่น้องอาเคยมาจะคยเดียวเห็นสาวซิงาวัดตีนแองอียงกอดต่นเต็มันแทนว้ากเยเดี๋ยวสิปาพเดี๋ยวสิภาพเตียนพีหนองแต่ว่าตอนนี้อินเขาเขาอนจะน่อยเดี๋ยวสิเป็นลมไปใจกับบ่อหอนนันะ เดี๋ยวชิลยืนเฉยหนึ่งว่าเป็นไงได้ไปกินข้าวอินแล้วก็มาัลิีนวัดเด้อพี่น้องตอนนี้อยู่ที่วัดสุทัศน์เนาะพี่น้องร่างกิ่งเขาไปไหว้พระจะพอดยางไว้ก่อนเลยงามเด้อพี่น้องวัดที่นี้งามนะเนาะพี่น้องยินในบริเวณวัดนังงามอลีเนาะเดือบมามา จะเอิ่นยังเอิ่นโบดบอกยีบานเออเองก็จะชิ่อเอื่นอันเอิ่นยังเอิ่นชิมห้ามถอดรองเท้าเซเลสพอร์อยู่สิป่ะขึ้นไปไหว้พระอีเทิงเน่อยป้าพระคือองค์ไงเทพพี่น้องงามไม่อย่างนั้นรีโนวัดจะนี้นาะพี่น้องงาม สวยไหม,ม <laughs> คนนี่นสวยสวยสว,ยสวยคนก็สวยงามเนาะจ้าพอ่องามเลยอ๋อโอ,โอ้พี่น้องคนนี้อันนี้เป็นเป็นวัดตถุชัดเฮ้ยนี่วอนเอาขึ้นมาสี่มอมงนี้เนาะ เอียงเอียงเออนี่พี่นนอะวัดจะถัดกวงเป็นกวงเนี่ยบอลน่าขึ้นมากอยู่นี่เนาะถ้าจะเอิ่นเอียงก็เป็นเป็นภาพจำลองเอเค บอลกระเดาขึ้นมาสกราบบูซามาไายน้มาขอพรป้พาพี่ดองขึ้นมาทั้งถึงเนาะเบอร์เอิญมาซิมเนาะเขาจะเอจอพ่อแจ๋คันทิบาทนเองเองเนาะเขาจะมาใส่บาทมาไหว้พายใหญ่นะพระองค์ใหญ่ใหญ่พี่เนาะข้างในกับพี่บังงามงามแพงวันี้เนาะวันนี้เขาจะวาดาเขาจะแต้มหูนี่ใจ๋งามพี่เนาะเลยเป็นหูวันนี้น <laughs> นงไ,งนนได้เนาะงามยิ่งใหญ่อลังการ <laughs> เจ้าก็ง่ายๆจำหองก็ไปจักก็จะอันถ้ากะอันนี้นาะใจใจบาส,ใส,ใสาน,น่ะยืนนี่ก็จะเบิ่นเข้าจับไว้มาใจในบาเนาะบริวินจะบ,บาต่ว่ามาวาัดมาถวายไหว้เสาถว,วายเพี่ประมาณนี้เนาะนี่ถ้ากษ์สวดแล้วเมื่อกี้ พานะงา,ามอปีลว้าว่างามจะ้จะจะสิเป็นวรรณคดีเหลืองได้เลวผู้งามอ่ะอันนี้ลัางจกาคิดอันนี้เคาจะแบบ ถวายแล้วแหละเนาะเขาจะจะเออะี่ยังเขาบ่ฮู้แล้วก็เอามาถวายให้สิเนาะถ้ถ้าเป็นบ้านเราก็ใส่บาเออถ้าเป็นบ้านเฮาก็ใส่บาแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ิบตใส่บาแบบิบตเนาะแต่อันนี้ค่ะามวัเขาจะสิเฮ็ดจังซี่เนาะอยู่อยู่นี่นะอยู่อยู่ไทยซั่นซะจักได้เนาะหรือว่าถ้าว่าอยู่แบบเขตเขตเนาะออกไปก็สิแบบเจ้าก็สิใส่แบบบ้านเฮาเนาะ ตอาออกไปทางฝั่งอีสานบ่แต่ว่าอยู่ในกรุงแรมมันแบบว่ามันต้องแบบสะดวกจริงนสีน,น,นะ,ะคนทุกคนเฮ็ดงานเนาตเตเะต้องเฮ็ดแบบสีนอกจากสวนตะเละี้ยวบนกะมาถวายแบบนี้เนะาะใช่ต้องไปได้เอาขอไปเด็กบา้าจังวานนะมี้เนาะเขาไหว้พาน่ะสิ แล้วเดีเ geliyor, board, เ tai, เเ wellness, เ๋ยวเราก็เป็นสูตรเป็นสูตรไปเนาะเป็นเลาะเป็นเลาะไปเนาะหลังจากเลาะนี่แหละเราก็เลาะเลาะไปตั้งแตสต่อเสาเอ่อตั้งแต่อเสาจนหอดก่อนก่อนเที่ยงเนาะก่อนเที่ยงบุญกับซันเพลแล้วก็บบอดี้บอดี้บอดี้ใจนี่ถามว่ายังไม่เห็ุกับแบบมีทั้งวันอมีทั้งวันแต่ว่าแบนแบนมีนะถ้าว่าแบ็นมีนะบอดี้เฮดเนาะเฉพาะวันพระนี่ยังหวะบกบอกบ่งหวั่นใจกันวั่นนะ ถ้ะอแทวายแบบหองแหงแบบอีกคั้งหนึ่งเนาะเออเ้าก็อหยากทวายอีกยังเ้างก็ซื้อมาทวายได้อ่ามีอ่าอยักทวายอีกยังก็ทวายได้พวกขี้บาปพีน่ะเขาวัดบาสเนี่ยมาใส่บาสมาไหว้พระซื้อเนาะต้อนี่ยเนาะนั่นนั่นเขา้าเิงเขาวัดเนิ่เหนี่ออกมากะ ออกมากับพอดีเป็ดอันนั้นเลยพี่น้องเสาวิงชาอ่ะเนาะวัดสุทัศน์นี่นี่เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปมีฮาร์เซลพี่เนาะถอดเนาะฮัลโหลพร้อมหรือยังเสาวิงชานี่ได้มาต้องมาเด็กอินตรงนี้ถ้าไม่มาตรงนี้ถือว่ามาไม่ถึงถ้าไม่มาตรงนี้ถือว่าไม่ได้ข้ามทางไปพี่น้องรถมาแล้ว จะพาสิพาไปลงอยูมอืองใดกูพูดเอาเหมืนเนาะมาพี่น้องเ,เจ้าพี่เหนอะมันเหนอะเรามาถึงเสาสิงช้าแล้วจ้าวัน <c oughs> นี้สะพานผ้าทั่วเด้พี่น้ <c oughs> องเจ้าทินเจ้าทินผ้าทั่วเนาะ <c oughs> เดี๋ยวยวัอันนี้เนาะออกมาถ่าแถ่าถาไปทถนนกันนี้ก็สนามหลวงเนะ <c oughs> อะเออไปถนันเป็นปสนามหลวง เล <c ith ing> ี <sniff ing> <c id istles> ้ยวก็บเฮนนะแต่ว่าบบไปบังไกล้นี่ก็เป็นกอทมสารากลาศสารากลางกรุงเทพภาคนครพี่น้องพัฒอะไรมาเนาะโอเอให้เกิดมาเป็นกลางทำเอียดเลยสารากลาศสารากลาศไม่เข้าไั้แต่วันอ๋อโอ้ยูหนีเนาะเอ๊ะตะกี้โอเอคิดว่าเป็นอันอนุสาวรีย์โบแมนเนาะไม่ใช่ เอออันนี้ซึ่งกลางเนาะนี่แถวเอียงเกาะถนนบำรุงเมืองใช่นี่ของแถวนีมาแถวนีโอยบคยจื้อไปไหนแลนะ้วเนาะมันมันเป็นแบบอะไปมันเป็นแบบว่าถนนไม่กระชอกระแทกขนาดพี่นนอะมานำรถเมย์ได้อยู่ ขนาดนั้นรถแม่จะพาไปทางใดไๆอยู่อันนี้ก็นั่งรถเม่มาหาสะพอนเนาะนั่งรถเม่มาใส่จะต้องพาไปทางใดกับรถแจักพี่เนาะตามไปวะน่าตามจ้ะไปตามไปรถจับมือไปน้ำกันมาอย่าลงเล็กอย่าออกข้างๆแล้วลยเดี๋ยวมันเสีย อ้าแม่จะบอกไปสติยจะมามายางกลางทางแบบทิ่วๆเลยไเนี่ยแล้วทางไหนก็จะดีบีบแกดีไรเนาะนี่เนี่ยพี่นนองว้าวว้าวสะพกอนเท้ามาถ่ายใครจะฟังสิ่งงามจังนะแต่อยู่ด้อ่างายดีดีเนาะมงนี่กับเอากัน์ันมากจะไปใส่แม่ว่าเรื่องกัน์ัชันใบบันใบบาน บ้านเจ้าพ่อนวะแล้วเออพนมายุงเเพิ่งเพินมีบ้านเลยเนอะเที่นี่ก็จะใช้จะไทางน้ำะยางไปเพิ่นว่ะบนเพิ่นเห็นงานอยู่ไกลๆแท่ยนี้พี่น้องเพื่อสัตว์นอกพี่น้องสิไลเดอรรถสิไลเพิ่นมายุงเหยียบเพิ่เลินมเหยนบานคนอยู่ไกลเที่นี่นอกพี่น้องนะมาเยเพิ่นกันเล่ยหุ่นใจเที่ยนี่ร ตลอดนะจินตระหนักเอาดอกค่ะเดี๋ยเห็นไงมันชิมไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้ก็เลยแบบเป็นเป็นทีนเบนน้าไปสก๊อตสก๊อตแรกบนหูก็ได้พี่น้องเอ้ยคันเลยมาลงได้เจ้าพ่อนะแถวนี้ก็จะเป็นแบบเป็นสังฆทานซะส่วนใหญ่เนาะขายคายของขายเครื่องสักปรกพี่น้องอุณานากันยั่งว่ได้เศร้าขาดชอบอ่ะ ขลงเห็นเป็นเปะเอาอยู <S <S e ่และสำเนีอะไร่าหอน้งเือจะยดเือหน่เหื่อยม่ห็นมันคุ้มดนาะไม่หาหลอกคนเออยางแบบวาไป่อนรถันเออันแบบคุ้มใหรแบบได้ยางให้มันคุ้มยางเห็คุ้มคล้ายๆเนคล้ายๆผ่าคล้ายมร้ายเนาะตรงนี้ว่าีไปว่าจุ จกเกตตอนนั้นมาเลยเนาะก็เลยก็เลยมาออวัดชุกพันตอนนั้นเกิดพายคนเดียวหนึง่ง